สวัสดีครับ มาพบกับคลิปต่อจากเมื่อวานนะครับ ครับ เมื่อวานน้าเด่นมาวันนี้น้าทูลมานะครับ เมื่อวานนะวันนี้จะมีแต้มให้นานารับชมหรือเปล่า ครับฝากผลงานกบยางใส่บรรเลงนะครับ สามสี่ขีดนะ มองไม่เห็นแล้วเนาะ
อืมเนี่ยวันตรงเนี้ยไอ้ตะวันมันตก
ตะวันมันส่องตาพอดีเลย
ตอนมันกัดนะกำลังแบบ แม่งส่งเข้าไปกับพื้นน้ำเลยตอน มองไม่เห็น
มาแล้วครับน้าทูนนะฮะ กัดตรงไหนเนี่ย ฮัลโหล โอ้ผมผมตีเป็นสิบครั้งไม่ยอม
ฮะ
ผมตีเป็นสิบครั้งไม่ยอมกัด
เนี่ยครับเนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย
นี่เมื่อกี้มันดันน้ำมาตัวหนึ่ง
เหรอ
ผมก็ตี ไปไปกัดตัวนู้นก่อน
อ่ะ น้าทูนนะครับเหยื่ออะไรฮะ
เหยื่อเป็นเหยี่ยวน้อยครับ
เหยื่อน้อยนะครับกำลังฮิตตอนนี้ กับช่วงหมายนา อ่าฝากผลงานกบยางใส่มาเลยนะครับน้าทูนนะครับแอล
เนี่ย เนี่ยขึ้นอยู่เนี่ย
เมื่อกี้น้าบอลให้อะไรเด็กครับ ไหนลูก
เปลี่ยนใส่เลยเป็นไง
ไหนไหนขอดูหน่อย เขาเรียก โอ้ยเหยี่ยวน้อยนะครับเหยี่ยวน้อยฮะ ตัวหมานผมเลยนะครับเหยี่ยวน้อยตัวนี้ อืม
ดู YouTube บ้างวะลูก ติดตามช่องน้าโหน่งริมคลอง
อ๋อ ได้แล้วครับ โอ้โห ไม่เหมือนเมื่อวานเลย นะบอล เกือบจะครึ่งวันแล้วนะ
อ๋อ
<laughs> ทูนสองแล้ว
แพ้เรา
นาป้อก็หนึ่งแล้วครับนะฮะนาป้อฮะ
เก็บหมดแล้ว
เขาเห็นเรามาปลาเราไว้ไหนก็ไม่รู้
<laughs> หนึ่งแต้มนะครับ โอเคฮะ มาอีกแต้มแล้ว มาทูน อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะขิงเจ้าที่วันนี้
อืม
เอาเต็มที่ไปเลย ไม่พามาตกเฉยๆเจ้าที่ไม่ไม่เอาวันนี้
อ๋อ
อืม
ตัดไปเมื่อวานแล้วว่างั้น
รอมาเปิดคน รอมาเปิดคนเดียวใช่ไหม
เรามาเปิดคนเดียว <laughs> เรามาลอยเปิดคนเดียวพอ อะไรนะทุนเหยี่ยวพญาเหยี่ยวหรือว่าเหยี่ยว
พญาเหยี่ยว พญาเหยี่ยว
รอดแห้วแล้วครับ ตัวเล็กกัดใกล้ๆนะฮะ อ่ะ นับหนึ่งฮะตัวเล็กตัวใหญ่ ครับ รอดแห้วนะฮะ ปลาเขียวๆเหลือมากัดครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นเหยื่อน้อยฮะ เหยื่อน้อยสีเขียวครับวันนี้ เงา คือวันนี้รอดแห้ว ก็เจ้าบ้านก็ไม่ไม่ไม่อยากจะได้ปลาครับเมื่อวานเอามาเยอะแล้ว ก็ปล่อยให้ คนมาไกลนะครับ ได้แต้มไป อ่ะนัททูลก็ได้สี่แต้มนะครับ ครับ มานี่ มาโดนตลอดเลยเจ้าบ้าน
โอ้แล้วตัวเขาตัวหมาน
แล้วเราอ่ะ ตัวอะไร
แอว
<laughs> โอเคครับ เจอกันทริปหน้าครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องพูดเยอะ บ๊ายบาย